เพราะฉะนั้นจะมาเป็นผัดกะเพราที่อร่อยเหมือนกันไม่ได้ เจอสักทีกับร้านกะเพราที่ถูกต้องรสชาติเป็นเอกลักษณ์ถูกปากถูกจริตสายแซ่บแบบเราที่สุด
เจ รส
ดูให้จบท้ายคลิปมีโปรดีๆที่ทางร้านจัดใหญ่ให้ด้วย
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาที่ร้านกะเพราขุนช้างสาขาจรัญสนิทวงศ์ไทยโบราณในตำนานกว่า
กระ สูตร
ห้าสิบ ปี ใครยังไม่รู้จะกินอะไรดีแนะนำให้มาที่นี่ด่วนๆ สไตล์การผัดของที่นี่จะมีการปิดฝาเพื่ออบกะเพรา
มีหน้าล่ะแต่ละจานที่เสิร์ฟมาคือหอมฟุ้งแตะจมูกสุดๆ
ชอบอีกอย่างตรงที่เขาสามารถให้เราเลือกความเผ็ดที่ต้องการได้ด้วยนะ
สาม
และที่ร้านเขาไม่ได้มีดีแค่ผัดกะเพรา ยังมีสารพัดเมนูให้เลือกทานกันอีกเพียบ
ยัง
เปิดกันที่เมนูแรกกับกะเพราหมูกรอบ on top มันด้วยไข่ปี้ชื่อเก๋ๆให้ feel เหมือนไข่ข้นนี่แหละคือหมูกรอบที่จริงใจผัดไปแล้วแต่ยังคงความกรอบได้ดี
และ ถึง
เข้ากันกับซอสผัดที่อร่อยเข้มข้นหอมกลิ่นกะเพราเด็ดมากเด็ดเลยจานนี้ที่คุณแฟนโดนตกหนักมากชมไม่หยุดว่าเข้มข้นจัดจ้านมากกะเพราเนื้อโคขุนสับผัดมาได้รสชาติเผ็ดร้อนถึงใจอร่อยจนคุณแฟนขอสั่งกลับบ้านอีกกล่องกันไปเลย
ที่ หอม และ นาง กับ อร่อย
มาซดน้ำไม่คล่องคอกันหน่อยครับซุปกะเพราเนื้อตุ๋นที่น้ำซุปก็เผ็ดร้อนหอมกะเพราถึงใจมากเนื้อตุ๋นนุ่มๆทานพร้อมน้ำซุปร้อนๆแบบนี้อร่อยจนจะ
ซุป ที่ ตัก อร่อย
crazy เลยครับ
จานนี้แนะนำให้สั่งมาดับความเผ็ดร้อนข้าวผัดโบราณหมูนุ่มรสชาติในวัยเด็กเหมือนคุณแม่ทำให้ทานนุ่มหอมอร่อยทานพร้อมกับหมูชิ้นโตแบบนี้อร่อยลงตัวจริงๆกันที่ไข่เจียวขุนช้างใส่โหระพาใช้ซอสสูตรพิเศษของทางร้านไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนแต่อร่อยเฉยร้อนๆนุ่มๆหอมกลิ่นโหระพาชัดมากแนะนำให้สั่งนะคะโปรเด็ดนี้ที่ห้ามพลาดเลย collab กับทางเป๊ปซี่จัดโปรเป๊ปซี่จานด่วนผัดกะเพราในราคาเริ่มต้น
กับ ได้ ข้าว ต่อ ที่ แปลก ไข่ รับ ร้าน สั่ง
แปดสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยเก้า บาทเป๊ปซี่เย็นฉ่ำแบบนี้หนึ่งขวดกันไปเลยยังไม่จบแค่นั้น
รับ โปร
ถ้าทานครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับ iPad และของรางวัลอีกมากกว่าร้อยรายการสามสิบเอ็ด
ถึง
มีนาคมนี้เท่านั้นนะ
เอาเป็นว่าสายกะเพรา lover ทั้งหลายไม่ควรพลาดร้านนี้เลยจริงๆ รีบพุ่งตัวมารับความแซ่บความฉ่ำกันได้เลยที่กะเพราขุนช้างทุกสาขา
มาทานมาเที่ยวกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย